The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณผู้ชมัค่ะ
บ
สวัสดีนะคะอาจารย์ค่ะกลับมาเจอเราสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
กับรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ แน่นอนนะคะว่าวันนี้อยู่กับแอร์พันธิลาและอาจารย์ธนวันนะคะ
ครับ
อาจารย์วันนี้หนูยังคงพาอาจารย์และคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่ย่านบรรทัดทองอาจารย์
ครับ
กับโครงการที่มีชื่อว่า Stadium One นี่
อา
โครงการใหญ่โตมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ แถวนี้เนี่ยทำไมถึงมี community mall แบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะจังเลยคะอาจารย์
แถวนี้คนเยอะ
ค่ะ
นะครับ แถวนี้คนเยอะ ใกล้มหาลัยด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริง ๆ แล้ว ตรงนี้น่าจะใกล้สนามกีฬาเนาะ
อืม สนามศุภชลาศัยด้วยไม่ไกลมากค่ะ
เออ คือคือคือในสมัยก่อนเนี่ย โซนเนี้ยอาจารย์มาบ่อย
อา
เพราะว่าโซนเนี้ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไร เขาจะมีเชียงกงอยู่แถว ๆ นี้
เชียงกงนี่อะไหล่ไม่ใช่เหรออาจารย์
ถูกไหม เออ เขาจะมีอะไหล่
ค่ะ
นะ ก็คือสมัยก่อนก็วัยรุ่นอะนะ ก็จะมีแต่งรงแต่งรถ
อา
ก็จะมาเนี้ย มาที่เชียงกง ก็จะมีล้อแม็ก มีอะไหล่รถ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาบ่อย
ค่ะ
<coughs> คนแถวนี้ก็จะเยอะ แต่เดี๋ยวเนี้ยเปลี่ยนไปอย่างมาก
ค่ะ
นะครับ อ่า สถานเชียงกงก็เห็นจะแบบเบาและหายไปเยอะแยะมากมายเลย
อืมก็เปลี่ยนไปตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าพอเราจะพูดว่าจะเป็นแบบว่า
อืม
Sport Society จะเน้นไปทางสปอร์ตอย่างเดียวก็ยังไม่ใช่ เพราะจริงๆเขามีฟิตเนสนะคะอาจารย์
อืม
มี activity ต่างๆด้วย
อืม
คลินิกเสริมความงามก็มี ร้านปิ้งย่างก็มีตรงนี้มีโครงการ
อืม
Nap Lab ด้วยสำหรับนักศึกษาที่จะเข้ามาพักผ่อนมาอ่านหนังสือ
อา
คือหลากหลายมากๆ ร้านซักรีดยังมีเลยค่ะอาจารย์
มันคือ คอมมิวนิตี ที่ในสมัยก่อนเราจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้
ค่ะ
ถูกไหม
ใช
จะเป็นพวก Avenue อะไรประมาณนั้นมากกว่า
่
แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกวันเนี้ยคนไม่ค่อยนิยมเดินห้าง เพราะว่าหนึ่ง
อืม จอดรถเหรอคะอาจารย์ค่ะ
ที่จอดรถ ใช่ไหม ก็จะพยายามจะหา คอมมิวนิตี ที่อยู่ใกล้บ้าน
อืม
ที่มาถึงจอดรถได้เลย แล้วก็ทำอะไรตอบโจทย์ เราก็จะเห็นว่าสถานประกอบการหลาย ๆ อย่างก็จะออกมาอยู่ใน คอมมิวนิตี นี้เยอะมากขึ้น
ค่ะ
ถือว่าคนเยอะ ทำเลดี ฮวงจุ้ยดี เพราะว่ามีแหล่งของคน
ค่ะ
มีแหล่งของนักศึกษาอยู่แล้ว
เรียกได้ว่าก็คืออ่ะเหมือนที่อาจารย์บอกเลยว่ายุทธศาสตร์หรือว่าทำเลเนี่ยคือมันมีลูกค้ามีคนเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงในเรื่องของฮวงจุ้ย
อืม อืม ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมอาจารย์ แต่ที่จอดรถก็คือถ้าเข้ามาจอดหน้าร้านเลยก็ก็มีชั่วโมงละห้าสิบอะไรอย่างงี้ก็มีนะอาจารย์
อือใช่ อา เอาเหรอ
<chuckles>
โอ้ขนาดนั้นเลย
ตายแล้ว
แต่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าที่จอดรถอ่ะเขาเก็บเงินกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่มีหรอกที่ไหนที่ไม่เก็บเงิน
แต่ว่าต้องสแตมป์หน่อย อาจจะต้องมีประทับตา
อ่าถ้า ถ้าไปร้านไหนก็สแตมป์นิดนึงเขาก็จะแบบว่าจอดฟรีสี่ชั่วโมงนะ
ค่ะ อ่า
อ่า
เหมาเหมาไป
ทำกิจกรรมอะไรดีสี่ชั่วโมง <chuckles>
ก็เขามีบริการให้นอนนะอาจารย์ที่เนี่ย
อ่าอ่า <chuckles>
เออ ไม่แน่นะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ
อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยเขามีในเรื่องของฮวงจุ้ย แล้วก็มีตี่ลี่ยังไงบ้างค่ะอาจารย์
ครับ อืม
ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะตอนนี้นะคะ อาจารย์เดินไปหาของกินซอยข้างๆค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แอร์เลยมาคุยกับตัวแทนจาก แนปแลบ นะคะ โครงการนี้
ค่ะ
เก๋มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับพี่เปิ้ลเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
พี่เปิ้ลค่ะอยากรู้จักกับ แนปแลบ หน่อย
อา
ได้ยินมาว่าเปิดมาเจ็ดปีแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆ แนปแลบ คืออะไรคะ
จริง ๆ ต้องบอกว่า Nap Lab อะค่ะ เป็นโครงการที่เราต้องการให้พื้นที่ให้คนมารวมตัวกัน ได้มานั่งคุยงานกัน ได้มานั่ง อ่า อ่านหนังสือกัน แล้วก็มาเสริมสร้างจินตนาการ
อ่า
ใช่
อันนี้คือคอนเซปต์
คอนเซปต์ ใช่ค่ะ
แต่ไปไงมาไงคะพี่เปิ้ลคะตรงนี้ที่ก่อนหน้านี้มันคืออะไรคะพี่เปิ้ล
อ๋อ อา จริง ๆต้องบอกว่าตึก ตึกข้างหลังของเราอะค่ะ ที่เดิมมันเป็นหอพัก
อืม
ของทางจุฬามาก่อนใช
อ๋อนี่คือเป็นระเบียงห้องใช่ไหมคะ
่ใช่ ใช่ แล้วเราก็ได้สัมปทานมาอะค่ะ เราก็เลยบอก
ค่ะ
เฮ้ย เราจะทำยังไงให้เราสามารถเพิ่ม value ให้กับตึกตรงนี้ได้บ้าง
อืม ค่ะ
เราก็เลยมีการทำ research ว่า โอเค ด้วยพื้นที่อยู่ตรงนี้ คนรอบข้างเป็นอย่างไร ก็เลยคิดว่า อะ งั้นเราทำเป็นจุดที่เป็น co-working space ซึ่งคอนเซปต์จริง
อืม
ๆ เราคือ co-napping space
อ่า napping ด้วยนะอ่า
อาเป็น napping ให้คนได้ ได้มางีบหลับ เสริมสร้างแบบ
ค่ะ
ถ้า ถ้าคนที่เขาสามารถได้งีบหลับแล้วเนี่ย เขาก็เสริมแบบมีจินตนาการมากขึ้น มีพลังมากขึ้น
อ่าเนอะเขาบอกว่าแบบว่าจริงๆคนเราเนี่ยบางทีการได้งีบสักนิดมันอาจจะช่วยแบบว่าผ่อนคลายแล้วหัวสมองจะโลดแล่นมากขึ้นเพ่ราะฉะนั้นที่นี่แหละเป็นที่แอบงีบของใครหลายๆคนมาแล้วเออ
อะไรแบบนี้ ใช่ใช่ ใช่ ใช นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ได้อยู่
ตรงนี้แบ่งโซนยังไงบ้างคะมีบริการอะไรบ้างคะพี่เปิ้ล
จริง ๆ Nap Lab ของเรามีบริการหลัก ๆ ทั้งหมด สาม แบบนะคะแบบแรกคือ
ค่ะ
co-working space นะคะ แบบที่ สอง คือห้องประชุมหรือว่า meeting room
ค่ะ
แบบที่ สาม คือ service office
อ่า
ใช่ หลัก ๆ จะมี สาม แบบ
ซึ่งก็มีเครื่องดื่มอาหารให้บริการด้วย
ใช่ ก็จะมีคาเฟข้างในอะค่ะ ให้บริการสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ซึ่งเราคือเราบอกว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเรา
ค่ะ
ลูกค้าจะสามารถซื้อของกินจากข้างนอกมาได้เพราะว่าเราจะเป็น
อา
จะเป็นห้อง เอ่อ ห้องสมุดเลยก็ไม่ใช่ เพราะเรายังให้ลูกค้าเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้
ค่ะ
ไม่ต้องเงียบเสียทีเดียว
อา
ใช่ลูกค้า
หลายคนแบบกลัวเข้ามาแล้วจะต้องเกร็ง
โอ๊ย ต้องกระซิบหรือเปล่าเปล่า
อา
เราก็พูดเป็นปกติได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าจะมาตั้งวงอะไรกันไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้เออ่
ก็นิดหนึ่งก็นิดหนึ่ง ใช ใช่
นี่ตากล้องมองหน้าแล้วนะเอ๊ะตั้งวงได้
สักหน่อยไหมคะพี่
หาที่งีบพอดีเลย อันนั้นไม่ได้นะ
ก็ก็แบบว่าไม่ได้
<coughs>
ถ้าจะตั้งมุมแบบนั
เอาพอเหมาะนะค้ะพอเหมาะพอควร
น
งั้นแอร์ถามหน่อยว่าปกติแล้วการเช่าที่เนี่ยค่ะมีเช่าเริ่มต้นยังไงห้องต้องแบ่ง
ค่ะ ค่ะ โอเค
กี่คนไปถึงกี่คนคะพี่เปิ้ล
ก็ถ้าส่วนที่เป็นเอ่อเอ่อ co-working อะค่ะ ก็จะแบ่งเป็นรายชั่วโมง แต่เราจะมีเป็นแพ็กเกจเริ่มที่ สี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง เราก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โอ้
ใช่ ส่วนที่เป็นห้องประชุมอะค่ะ ก็จะมีไซส์เล็ก S S S แล้วก็ M L X L แล้วแต่แล้วแต่จำนวนของของห้องที่เราใช้ได้ใช่
คน ค่ะ เดี๋ยวนะมีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แอร์อยากรู้มีใครเคยน็อกรอบแบบว่าเหมาแบบ สองสาม วันอะไรอย่างงี้มีไหมพี่เปิ้ล
มีเคยมีแบบที่ช่วงที่แบบช่วงสอบหรือช่วงติวอะค่ะ
จริงเหรอ
ก็มีน้องเขามารวมกลุ่มกัน แล้วก็แบบอยู่ไปเลยจะยาวๆ
ค่ะ
หรือแบบช่วงที่แบบเด็กถาปัดที่เขาต้องมานั่งแบบทำแบบกันอย่างเงี้ยค่ะ deadline มาแล้ว
อืม สเก็ตอ่าอ่า เข้าใจเลยอ่ะ
ฝนกันอยู่ตรงนี้เลย ใช่ ข้ามวันข้ามคืนก็มี
อุ้ยไอ้ว่าอย่างนี้ดีจังเลยอ่ะพี่เปิ้ลเพ่ราะว่าเป็นหนึ่งคนที่เราตอนสมัยเราเรียนเราไม่มีที่แบบนี้
ใช ใช
เราต้องไปอยู่บ้านเพื่อน
่ใช่
ไม่ก็เพื่อนมาอยู่บ้านเรารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ย่
อืม ใช
ไออยากรู้เรื่องอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่กันไปนานๆมีห้องบริการอาบน้ำเลยไหมพี่เปิ้ลเลิศจังเล
มี เรามีที่อาบน้ำให้
ย
เรามีก็มีที่บริการคือเรามองว่าโอเค ถ้าเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอะค่ะจะทำอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยู่กับเราได้นานมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมีบริการส่วนที่เป็นห้องอาบน้ำให้ว่าอ่ะลูกค้าสามารถถ้าเกิดแบบอยากจะ refresh มากกว่าการแค่ล้างหน้า อยากจะอาบน้ำเลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่าใช
ก็มีให้แต่ว่าลูกค้าต้องเอาผ้าเช็ดตัวกับอุปกรณ์อาบน้ำมาเอง
่ อ่าแต่เรามีห้องไว้ให้บริการ
มีห้องไว้ให้ใช
อุ้ยแอว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละพี่เปิ้ลเอาจริงๆจริงๆนะนี่อยากย้อนเวลากลับไปเลยสมัยเรามันไม่มี
่ <laughs> มันไม่มีสมัยเรามันไม่มี ใช
ใช่
่
จะบอกว่าที่นี่อำนวยความสะดวกดีมากๆเลยพี่เปิ้ลค่ะแต่อยากจะรู้ว่าในการที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันกับหลายๆกลุ่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีกฎข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆก็จะมีหลักๆจริงๆไม่เยอะมากค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบไม่ได้ให้มีน้องหมาน้องสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ
อ่า
หรือว่าน้องที่อายุไม่เกิน แปด ปีอะค่ะ จะต้องมากับผู้ปกครอง
ค่ะ อ
ผู้ปกครองต้องดูแลเพราะว่าเรามีสไลเดอร์
ืม อ่าเดี๋ยวน้องกรี๊ด
ใช่ใช่เดี๋ยวน้องเกิดแบบว่าไม่ได้ดูแลหรืออะไรเงี้ยต้องให้ผู้ปกครองดูแลใช่
อ๋อ อุบัติเหตุด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็แอลกอฮอล์ด้วย
หลัก
อาจจะไม่ได้
ๆ <laughs> อันนั้นจะเกินไปนิดนึงเออจะเพลินไปนิดนึงเวลาทำงาน
<laughs> นิดนึงนิดนึง นิดนึงเดี๋ยวจะเพลินเดี๋ยวกลุ่มไปเดี๋ยวกลุ่มไปใช่ค่ะ
อ่าจริงๆข้อห้ามก็คือแบบพื้นฐาน
ก็พนามาตรฐานใช่ค่ะ
แหมต้องบอกว่าอิจฉาเด็กๆสมัยนี้เลยเนาะพี่เปิ้ลเนาะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์จะมีลูกแทนแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอร์ขออนุญาตพาอาจารย์ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่าว่าจะเก๋ไก๋ขนาดไหนขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะ
ได้เลย ได้เลยค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ มีคนแอบไปกินขนมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาต้องกลับมาทำงานแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ อืมกำลังกำลังได้ที่เลยครับ
<laughs> โอเค เมื่อกี้แอนคุยกับพี่เปิ้ลไปแล้วค่ะ
ครับ
ถึงนี่เลย Nap Lab ค่ะอาจารย์ค่ะเป็น
อ่าฮะ
co-working space เขามีอยู่ที่ชั้น สาม ชั้น สี่ ก็คือมาทำงานมาทำ create ไอเดียได้เลยที่นี่นอนได้ ค้างคืนได้
อาบน้ำได้
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกต้องค่ะ
อ่าถือเป็นธุรกิจน่าสนใจนะในในผมว่าจริงๆแล้วในต่างประเทศมันมีมีมาแล้ว
ค่ะ อ่า
ในต่างประเทศมันมีที่แบบไปค้างคืนไปนอนไปทำงานคือแบบบางทีคนเดินทางนู่นนี่นั่นก็เลยทำแบบนี้ไว้แต่ว่าอันเนี้ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆของคนไทยเนาะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะแบบยังไม่เคยเจอ
ใช
ถามว่ามันตอบ่โจทย์ไหมมันตอบโจทย์นะซึ่งที่เราถ่ายทำอยู่ก็จะมีคนเดินไปเดินมาอยู่เยอะแยะพอสมควร
มีนักศึกษาด้วยอาจารย์แถวนี้ค่ะ
อ่า แต่ได้ข่าวนะว่าบอกว่าตึกนี้เป็นตึกเก่า
ใช่ค่ะ
เป็นตึกหอพักเก่า
ใช่ค่ะอาจารย์ แล้วเขามารีโนเวทใหม่ค่ะ
นะ เขา renovate ใหม่คืออย่างนี้
ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตึกตึกเนี้ย มีประวัติอะไรมาบ้าง
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะมีอะไรอยู่หรือไม่มีแต่การที่จะมีไม่มีไม่รู้แต่การที่จะล้างทุกอย่างให้มันสะอาดเลยก็คือ เปิดให้แสงมันเข้าเลย
อ่า
เห็นไหมเปิดให้แสงมันเข้าเห็นไหมเราจะเห็นว่าทุกชั้นเลยเขาเปิดแบบช่องแสงให้เข้าให้หมดเลยทุกอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะมันคือหลักการที่มัน
ค่ะ โอ้จริงด้วยค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะ
cover กับวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ถูกไหมถามว่าถ้าจุดไหนมีกลิ่นพวกนี้แสดงว่าจุดนั้นแสงแดดไปไม่ถึงเป็นพื้นที่ที่คุณไม่ได้ใช้สอยถ้าเพราะถ้าคุณใช้สอยเนี่ยมีการเปิด
ค่ะ
มีการถ่ายเทของลมลองคิดดูว่าห้องห้องหนึ่งถ้าปิดสักสามสิบวันคุณไม่เคยเปิดห้องนั้นเลย
โห
คุณเปิดเข้าไปคุณจะได้กลิ่นอับแล้ว
อ่ามันคือวิทยาศาสตร์นี่แหละ
อ่าเห็นไหม เรื่องบางเรื่องเนี่ย ความหมายของฮวงจุ้ยเนี่ยเราต้องตีโจทย์ให้มันออกก่อนนะครับถ้าคุณตีโจทย์ผิดสิ่งแรกมันจะผิดหมดเลย
ค่ะ
นะครับเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัย
อืม
แต่เหมาะสมที่จะทำธุรกิจ
อ่า
ที่บางที่อาจจะไม่เหมาะสมที่จะทำธุรกิจแต่เหมาะสมที่จะเป็นที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ไม่มีที่ตรงไหนที่บอกว่าดีหรือไม่ดี
นี่สุดยอดเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์คะยังไม่ได้เข้าไปดูด้านในเลยค่ะ
อืม จบรายการกลับได้แล้ว อ๋อ อ๋อยังไม่ได้เข้าเลยเหรอ
เข้าไปชมหน่อยค่ะอาจารย์คะ
อ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
บรรยากาศค่ะอาจารย์ อ๋อต้องผลัก นี่ต้องผลักเข้าด้วยเออ
อืม ใช่ต้องผลักเข้านะจริงๆแล้วก็คือประตูเขาสวิงได้อยู่แล้วจริงๆถ้าแก้ไปประตูไปบานผลักเข้าได้จะดีมากๆเลย
โอ้ยอันนี้ ก็เงินเข้า
นะแต่สิ่งหนึ่งเราจะเห็นว่า คุณแม่เราจะคลอดอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดงานนะ
ไม่ได้นะอาจารย์ค่ะศิษย์เอกไม่ยอมหยุดแน่นอนค่ะ
<laughs> ยังไม่ยอมหยุดงานนะ เออ
นี่ อาจารย์เอาหมอนไหมคะ อาจารย์หมอนไหมคะ
วันนี้เรามีงานที่จะมาต้องทำกันเนาะ
เฮ้ยเอาว่าอย่างนี้เลยอาจารย์
เราต้องนั่งคุยกัน แล้วเราก็นอนได้เลยช่วงนี้เราไม่ ไม่มีที่นอนเรามานอนนี่ได้ไหม
ได้อาจารย์
เขาจะว่าเราปะ
อยากรู้ว่าถ้าเรามาอย่างเงี้ย เราค่าบริการคิดยังไงอาจารย์
เขาคิดค่าบริการยังไงอะ
สี่ชั่วโมง สิบสองชั่วโมง ไม่รู้อะประมาณอย่างนั้นอะ
อ้าวแล้วงี้ถ้าเราใช้บริการวันหนึ่งเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
มีเหมาวัน
อ๋อเหรอเออดีอะ เออมีที่อาบน้ำด้วย ถ้าถ้าอย่างนี้ตากล้องเราไม่มีที่นอนมานอนนี่ได้นะเวลาโดนภรรยาไล่ออกจากบ้านอะ
ค่ะ ใช่ เอาอาหารเข้ามาได้ ยกเว้นแอลกอฮอล์
เอาอาหารเข้ามาได้ยกเว้นแอลกอฮอล์โอ้อย่างนี้ตากล้องเรามาไม่ได้ละ
ใช่ นั่นน่ะสิเมื่อกี้ถามไอ้ตากล้องเราเนี่ยอาจารย์
อืมเฮ้ย
อาจารย์ดีจังเลยอ่ะ
บนพื้นที่ที่แบบ นอนได้เลยอ่ะ
แอลว่าอย่างเงี้ยแล้วดูแบบส่วนตัวด้วยนะอาจารย์นะว่า
อืม
เอาผ้าห่มมานอนได้เลย
พอเสร็จแล้วมาเจออะไรนี่ห้องอะไรเนี่ย
เคสอ๋อนี่ของเรา เฮ้ยนี่รายการเราเหรอ เขาเขียนให้ อาจารย์น่ารัก เขาเขียนรายการ
ว้าว
The Unlock ทำไมเราไม่ได้เข้ามา
ว้าว ห้องประชุม
อาจา รย์
What this What happened เฮ้ย
เก๋อะ
อยู่ใจกลางเมืองมีแบบสถานที่แบบนี้ด้วย
อาจารย์เนี่ยเผื่อมามาประชุมประชุมเนี่ยอาจารย์
ใช
ออฟฟิศอาจารย์เขาบอกว่าที่นี่เปิดให้เช่าเป็นออฟฟิศได้ด้วยนะคะ
่ ก็แต่ไกลนะ <laughs> โอ้โห
มีโปรเจกต์ต้องโปรเจคเตอร์ด้วยอาจารย์ดูสิดีจังเลยอ่ะเธอดูดิอุปกรณ์เขาดูน่าเล่นน่ะ
อื
bean bag ให้นอนด้วยอ่ะ
ม เนี่ยหอประชุมมันควรจะห้องประชุมอย่างเงี้ยมันจะแบบ
อาจารย์เขาบอกคอนเซปต์ที่เนี่ยคืออยากให้มาประชุมแล้วก็สามารถหลับได้อาบน้ำได้
ชีวิตบางคนอ่ะผมบอกว่า อึดอัดแบบบางทีอยู่บ้านอาจจะแบบ
จริงอาจารย์
พื้นที่ไม่มีอ่านหนังสือ ตอบโจทย์เลยล่ะที่เนี่ย
ใช่ แวะเล่นเกมก็มีนะอาจารย์เนี่ย
อืม โอ้โห
มันจะมานัดกับเพื่อนเล่นปิงปองปิงปองเนี่ย เขาบอกว่าที่เนี่ยสามารถใช้เสียงได้อาจารย์ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนห้องสมุดที่ ที่จะต้องเงียบแต่ว่าไม่ใช่แบบกรีกรัดเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอ่ะ
อ่า
ใครจะเล่นกับอาจารย์อ่ะ อาจารย์ ไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เล่นมือเดียวนะเฮ้ยแต่เล่นมือเดียวนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โหนี่ย้อนยุคสมัย เก้าสิบเลยมั้งเนี่ย
มาเวลนะอาจารย์
อืม อืมกดก่อนเราของเราอ่ะ
อะไรอ่ะ กัปตันอเมริกา อันนี้ไง มาแล้วอาจารย์ เอ้ยอาจารย์ปล่อยพลังใส่หนู อาจารย์ทำอะไรอ่ะหนูทำยังไงอ่ะ
โอ้โหยุคยุคเก้าสิบเลย
ตึงอาจารย์อาจารย์ เอ้ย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 อาจารย์ทำอะไร แล้วหนูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย นานมากแล้วเนี่ย
อืม
อุ๊ยปืนใหญ่เลย
อุ้ย อาจารย์อาจารย์รับปืนใหญ่มาจากไหนอะ
ปืนใหญ่เลย
อาจารย์เอามาจากไหน
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
โอ้โหอาจารย์คะพอมานั่งอยู่ที่นี่นานๆเราไม่อยากออกไปไหนเลยมันรู้สึกผ่อนคลายมันรู้สึกสบายอย่างที่พี่เปิ้ลเขาบอกจริงๆเลยค่ะ
มันรู้สึกว่ามาที่นี่ก็ต่างคนต่างมาที่นี่แต่จุดศูนย์รวมของที่นี่คือ ต้องการ เหมือนต้องการแสดงออกอ่ะจะต้องการหาข้อมูลหาบางคนมาเรียนมาให้ความคิดมาติวเตอร์มาทุกอย่างคือมันมีทุกอย่างให้คุณได้ปลดปล่อยอ่ะ
ค่ะ อืม แต่จะบอกว่าที่นี่เขาเปิดมาเจ็ดปีได้เพราะฉะนั้นแอร์ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะที่อาจารย์มันจะต้องเป็นธุรกิจที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เป็นอย่างดี
ใช่
อาจารย์อะไรคือหัวใจของที่นี่อยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยเลยค่ะอาจารย์
น่าจะเป็นตู้เกมอะนะที่เขาหยอดเหรียญแล้วเลี้ยงตัวเองนะ
นี่ นี่ไม่ได้
ไม่ใช่ละ
ไม่น่าใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
เราไม่ใช่ละ
เอออยากรู้ว่า
พอดิ้วเราหัวเราะเลยไม่ใช่ตู้เกมนะ
อยากรู้ว่าฮวงจุ้ยที่นี่เป็นยังไงทำไมถึงธุรกิจเขาถึงสามารถรันต่อแล้วก็อยู่ได้นานๆแบบนี้ค่ะอาจารย์
คือพอดี ตัวอาคารตัวเนี้ย เขาลองบอกอย่างที่เมื่อกี้พูดก็คือเขาอยู่ที่ถูกที่และถูกเวลา
อื
พอดีเขาอยู่ใน
ม
ใจกลางของสถาบัน
ค่ะ
นะมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ใจกลางของ แหล่ง shopping mall อยู่ในนี้
อืม ค่ะ
ซึ่ง หลายคนก็แบบตอบโจทย์เฮ้ยมาเจอกันที่นี่ละกันมาเจอกันที่นี่ละกัน ฮวงจุ้ยของที่นี่ ดีโดยที่เขามีแหล่งของคนอยู่แล้ว
อืม
เข้าใจไหมความหมายของคำว่าดูฮวงจุ้ยไม่ได้ดูตึกอาคารนี้นะ
ค่ะ
ตึกอาคารนี้คือขึ้นมาที่หลังคำว่าดูฮวงจุ้ยคือดูทำเล
ค่ะ
ว่า ทำเลตรงนี้เหมาะจะทำอะไร
อืม
เช่น น้องแอร์มีที่อยู่ผืนหนึ่งอยู่ใกล้มหาลัยเลยอยู่แถวมหิดลน้องแอร์อยากจะสร้างหอพักซึ่งมันจะตอบโจทย์ว่าเฮ้ยถ้าหอพัก คนแน่เยอะแน่นอนคำว่าดูฮวงจุ้ยคือดูสถานที่ว่าสถานที่ตรงที่เราจะจะประกอบกิจการหรือจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย มันเหมาะที่จะทำอะไรไม่ใช่ว่าคำว่าดูฮวงจุ้ยคือเข้ามาดูตัวอาคารนี้
อืม
อาคารนี้คือตี่ลี่
อืมค่ะ
การดูตี่ลี่จะเป็นอีกแบบไม่เหมือนกับฮวงจุ้ยเลย
ค่ะ
นะครับการดูฮวงจุ้ยคือดูทำเลให้ได้ก่อนถ้าทำเลดีเฮ้ย ว่าดูแล้วทำเลนี้แน่นอนใช้ได้ตลาดมีแหล่งคนมีมหาลัยอยู่
ค่ะ
โอ้สร้างหอพักเลย
นี่อ่าค่ะ
อ่าเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าเราดูฮวงจุ้ยออกว่าพื้นที่ตรงนี้เราควรทำอะไร เราก็จะสามารถดำเนินธุรกิจเดินหน้าต่อไปว่าในเป้าหมายที่เรามี นั่นก็คือหลักการของฮวงจุ้ยง่ายๆชัดๆเลยว่าทำเลตรงเนี้ยเขาดูอะไรเขาชอบอะไรมีอะไรไหม
ค่ะ อืม
อืมง่าย
แหมอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าที่ที่เนี่ยปัง เป็นเพราะว่าทำเลโดยรอบเหมาะสม
ๆใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ยุทธศาสตร์เนี่ยเหมาะสมสำหรับการทำกิจการแบบนี้
ถูกต้อง ผมจะบอกให้ฟังนะมียุทธศาสตร์หนึ่งที่ผมเจอแล้วแล้วดีมากๆเลย
นั่นก็คือ
ทุกตลาดจะสังเกตไหมตลาดที่คนเยอะๆเลยอ่ะส่วนมากจะมีร้านอะไรอยู่
ร้านทองค่ะ
ร้านทองนั้นคือใจกลางสำคัญอยู่แล้ว
<laughs> มีร้านอีกเหรอคะอาจารย์เอ่อในตลาดเหรอคะ ต้องมีร้านอะไรเหรอคะ
อืม
ร้านอะไรอ่ะ ในตลาดก็
แล้วมันจะเกื้อหนุนกับตลาดแล้วก็เกื้อหนุนกับร้านตัวเองด้วย
เอานี่น่างงกันทั้งกองแล้วนะอาจารย์ในตลาดมีร้านอะไรคะ
อืม
นี่อาจารย์ทีมงานอาจารย์ยังงงเลยนะ ในตลาดต้องมีร้านร้านอะไรอ่ะ ร้าน
ร้านชาบู
อ่าชาบู
อ่าถูกไหม
หมูย่าง ปิ้งย่างอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ชาบูเปิดเดี๋ยวนี้เปิดยันดึกเย็นดื่นเลยตีสองตีสามแล้วยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ
อ่าใช่ ใช่
แล้วถามว่าพอร้านชาบูไปอยู่ในตลาดคนมากินชาบูกลายเป็นว่าโฆษณาตลาดนั้นเลยในในตัว
อ่าใช่ค่ะ
ถูกปะ แล้วตลาดพอลูกค้าตลาดมาซื้อของที่ตลาดก็เห็นร้านชาบูเฮ้ยซื้อของเสร็จเอาของเก็บใส่รถนั่งกินชาบูก่อน
แวะ อ่า
นี่คือธุรกิจที่เกื้อหนุนกันระหว่างตลาดกับร้านชาบู
ก็คือช่วยกันดึงลูกค้าเข้ามา
ถูกต้องกลางคืนชาบูดึงลูกค้ากลางวันตลาดดึงลูกค้าให้ชาบู
ค่ะ อ่า
เห็นไหมถ้าใครกำลังจะเปิดตลาดอยู่ผมแนะนำคิดร้านชาบูเปิดเองก็ดีหรือให้ใครมาเช่าเปิดก็ได้
จริงด้วยค่ะอาจารย์ ร้านชาบู หรือว่าจะเป็นพวกหมูกระทะอะไรอย่างงี้เนอะอาจารย์ เดี๋ยวนี้มันจะมีซุกี้มีอะไรที่
หมูหมูกระทะเนี่ยยังยังไม่ตอบโจทย์เท่าชาบูนะ
อ้าวเหรอคะอาจารย์ทำไมอะคะ
ใช่ เพราะหมูกระทะมันมีความร้อนซึ่งคนเราเนี่ยพอมันอยู่กับความร้อนบ่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบตลาดมันร้อนอยู่แล้วอะแล้วต้องเข้าใจสังคมประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อน
อึดอัด ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมคนก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยกินหมูกระทะไหมโหซื้อเดินตลาดมามันร้อนอ่ะเออมันร้อนอ่ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเป็นห้องกระจกตีห้องแอร์เย็นๆเป็นร้านชาบูนะ
เหนียวเหนียว อืม อ่า
โอ้โหตอบโจทย์เลยน้องแอร์อย่าลืมคำว่าน้ำกับไฟ
อืม
ในเมื่อเราทำอยู่กลางวันนะความร้อนมันมีเราต้องเอาน้ำมาดับก็คือความเย็นเอามาลบออกไปเอาละเราได้ความรู้ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่ไปแอบกินขนมมาเนี่ยรู้สึกว่าโดนใจร้านร้านหนึ่งมากเลย
ร้านอะไรคะอาจารย์ อย่าบอกนะ
ยักษ์ ยักษ์กระโจนเอ้ยไม่เอาไม่เอา
อ๋อ ร้านดังนี่อาจารย์ร้านนี้
นะ ใช่ร้านร้านนี้เป็นร้านดังแล้วมันมีอะไรที่ต้องไปลองอ่ะเกี่ยวกับ healthy โดยตรง
อ่า เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเงี้ยเหรออาจารย์
ใช่คือก่อนกินเขาอาจจะให้วิ่งก่อน
โอ้โห อาจารย์ไม่ไหว
วิ่งก่อนแล้วค่อยกินถ้าวิ่งไม่ไม่ครบตามแคลอรี่ที่เขาต้องการห้ามกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหวค่ะอาจารย์ เดี๋ยวลูกออกค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรออ่า
แต่ว่าเป็นอาหารพวกสุขภาพ
อ่าแน่นอน
เรียกได้ว่า in trend สำหรับคนรักสุขภาพในยุคนี้มาก
แน่แน่นอนทุกวันนี้รักสุขภาพแต่ทำไมป่วยกันจังเลย
ๆ นั่นน่ะสิ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.